มันก็จะรวยครับเป็นรูปเข็มนะครับ เท่านี้ก็พอแล้วครับเท่านี้ก็หนำใจแล้วครับ ฮะ อะไร นี่ครับทำอย่างนี้แหละวิธีการล่าง ทำได้ทำได้เสร็จ ทำเลยทำตามอย่างนี้แหละดูเอา ครับเหมือนเดิมมั้งล่ะ ครูรูปอะไรก็ได้ได้หมด เนี่ยเป็นรูปดาวอ่ะดูดิ นี่ครับเราก็จะมาเสกของกัน เราจะมาเสกลูกกรงผลิตพลุนะครับเราก็จะผลิตได้เรื่อยๆครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียพลุแม้แต่ลูกเดียวครับ แค่คุณเอาลูกกรงวางไว้ครับมันก็จะรัวไปทีละนิดปู้ โบนะครับมันก็จะแรนดอมพลุเข้าไปครับแต่ละสีมันจะไม่เหมือนกันครับ รูปบางรูปก็จะสวยครับเห็นไหมรูป creeper ครับเมื่อกี้ นี่สีเขียวครับนี่ครับรูปดาวสวยงามมากครับ ครับนี่ครับมันมีแต่รูปสวยๆครับ นี่รูปเขียวครับ creeper ผสมสีครับอย่างสวยครับ นี่ครับอันนี้สี ขาวเหลือง มันต้องใช้ไอ้อันนั้น มันต้องใช้มอส ปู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  หมดแล้ว ไม่มี ทำไม เดี๋ยวไป ไปหาติดเลสโตนในใต้โลกก่อนจะบึม เราจะทำระบบอัตโนมัตินะครับครูจะยิงเองตอนกลางคืนครับ เออแล้วอันนี้มาใส่นะครับ มันจะติดต่อเมื่อ ที่คุณ ตอนกลางคืนครับ ติดอย่างนี้ละถูกแล้วได้แล้ว นี่ครับคุณก็ติดไว้สามอันเลยก็ได้ครับมันจะได้ สะสมแสงไว้เยอะๆเยอะๆครับ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวใช่ไหนก็ได้ นี่แหละเจ๋งแล้วเครื่องรุ่นเนี้ย ว่าทำง่ายๆอะพี่เอ้ย ไม่เกี่ยวหรอกมั้งอันนั้นอ่ะ เหลือกลับให้มาโรด้วย แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะเสร็จแล้วล่ะ สมัครไม่เป็นไอดีแท้ ลงไม่เป็น เราเป็นคนไม่สนับสนุนมอสนะครับ เอาเลยไหมพร้อมไหมจะเปลี่ยนโหมดแล้วนะ นี่ครับ นี่ครับ มันก็รัวมากนะครับล่ะ พอแล้วเท่านี้แหละ มันยังไม่ติด นี่แหละเท่านี้แหละสวยแล้ว ช้าสุดแล้วอันเนี้ย นนสวยเปล่านน จบคลิปเลย